เราเคยคุยกันถึงการตลาดเพื่อความยั่งยืนแหมเป็นหัวข้อที่กว้างมาก แต่เป็นหัวข้อที่สำคัญมากในโลกยุคนี้นะครับ ทุกสินค้าทุกบริการทุกแบรนด์ต้องมองถึงตรงนี้ไม่งั้นเราเอาแน่นอน ไม่งั้นผู้บริโภคไม่สนใจเราแน่นอนต้องดึงเอาในเรื่องของความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องอะไรเข้ามา หลายคนบอกมันเยอะแยะจะเริ่มต้นอย่างไร เอางี้หลักการง่ายๆนะครับ คุณศุภชัย เจียรวนนท์ให้หลักการตัว M ตัวย่อ สี่ เอ็ม ด้วยกันนะครับ M ตัวแรกคือในส่วนของ multi species นะครับ มองถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์เราเนี่ยแน่นอนต้องใกล้ชิดกับธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าบริการแบรนด์เรามีอะไรที่มันจะมาช่วยตรงนี้ได้บ้าง ช่วยเรื่องอะไร reuse อ่าสินค้าบริการนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมนะครับ reduce ลดลงได้ไหมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ recycle นำมาวนเวียนกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็สุดท้ายคือในเรื่องของ rent เอามาเช่าได้ไหมปรับ business model ใหม่ไม่ต้องไปซื้อขยะล้นโลกใช้วิธีเช่าเอาได้ไหมนะครับ อันนี้ตัว M ตัวแรก M ตัวที่ สอง คือ multi stakeholders ต้องดึงเอาคู่ความร่วมมือขององค์กรมาร่วมกันให้หมด ไม่ว่าจะเป็นระดับ ซี อี โอ ยิ่งใหญ่สูงส่งขนาดไหน ในระดับพนักงานในระดับบอร์ดบริหาร ชุมชนอยู่ใกล้เคียงนำมาทำงานร่วมกัน จะได้เกิดสิ่งหนึ่งเรียกว่า down to earth นะเดินติดดินลุยไปด้วยกันนี่แหละพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ M ตัวที่ สาม คือ multicultural แน่นอนโลกของเราประกอบไปด้วยพหุวัฒนธรรม มองง่ายๆในบ้านเมืองเราก่อน เหนือจรดใต้กลางอีสานอะไรทั้งหลายนำมาผนวกกันให้หมดเลยนะครับ มีกิจกรรมทั้งหลายเชื่อมโยงต่อกัน หลังจากนั้นมองไปถึงประเทศรอบข้างก็ได้ ลาวพม่าเวียดนามอะไรทั้งหลายทั้งปวง เข้ามามีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ M ตัวสุดท้ายคือ multi generation ต้องดึงเอาครับ ทั้งคนรุ่นเก่า คนรุ่นกลาง คนรุ่นใหม่ มาร่วมกันพัฒนาร่วมกันให้เกิดความยั่งยืน นี่แหละสิ่งที่สำคัญที่สุด สี่ เอ็ม เป็นหลักคิดง่ายๆเลยนะครับ เพื่ออะไรในยุคนี้เราเห็นแล้วนะฮะโควิดเข้ามาโจมตีเราหนักมาก เพราะฉะนั้นเราต้องมา recover เราต้องมาช่วยกัน recover ให้มัน better ให้มันดีขึ้น recover ให้มัน stronger ให้มันยิ่งใหญ่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แล้วก็ recover together ต้องร่วมมือร่วมใจกัน อันนี้หลักง่ายๆของการตลาดยั่งยืนลองไปนำไปปรับพัฒนาใช้ได้เลยครับ